สวัสดีค่ะ พบกับการทำนายดวงประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยความล่าช้านะคะ คลิปนี้จึงมีผลในวันที่ สาม เมษายน ไปจนถึงวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และคลิปนี้ก็จะเป็นของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีน การทำนายในคลิปจะเป็นการทำนายแบบภาพรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นคำทำนายที่ได้ก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง รับเอาแต่คำทำนายที่ดีไปเป็นกำลังแรงใจให้กับตัวคุณเองนะคะ และถ้าหากว่าคำทำนายใดเป็นไปในการเตือนหรือว่าเป็นไปในเชิงที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ก็ขอให้คุณนำคำทำนายที่ได้ไปเป็นเครื่องคอยเตือนใจเตือนสติให้กับตัวคุณเอง ถ้าหากว่าท่านใดนะคะ ต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ ไลน์ ซึ่ง ไอ ดี ไลน์ อาจารย์ได้แปะไว้ที่หน้าคลิป รวมไปถึงคุณยังสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ตรงหน้าคลิปได้เลยนะคะ เพื่อจับจองคิวล่วงหน้า และผลงานของอาจารย์นะคะ ก็ฝากกดติดตามในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หรือว่า YouTube เอง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากทางช่องนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ก็ขออธิษฐานจิตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ได้โปรดชี้แนะแนวทางให้กับชาวลัคนาราศีมีน ว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างในเดือนเมษายนนี้ด้วยนะคะ สับไพ่นะคะ เพื่อเลือกไพ่ทั้ง สิบ ใบ สิบ ตำแหน่ง มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะใบแรกนะคะ มาลุ้นไปกันไปพร้อมๆกันนะคะ The Devil นะคะ ใบที่สองค่ะ หกถ้วยนะคะ ใบที่สาม ราชินีถือถ้วยค่ะ Wheel of Fortune นะคะ หก เหรียญราชินีถือไม้เท้านะคะ อืม ไพ่สวยมากเลยนะคะ The Tower นะคะ The Chariot King of Cups เอ่อ Knight of Cups นะคะ อัศวินถือถ้วยและใบสุดท้ายมาลุ้นไปพร้อมๆกันเลย สองไม้เท้านะคะ ดีมากๆนะคะสำหรับ พลังงานของชาวลัคนาราศีมีนเดือนนี้นะคะ จากสถานการณ์โดยภาพรวมก่อนนะคะ เราจะมาดูว่า ชาวราศีมีนในเดือนนี้ของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงเดือนนี้รู้สึกว่าชาวราศีมีนคุณจะเกิดความอาอาจจะมีเรื่องไม่ได้ดั่งใจ หรือว่าเกิดความหัวร้อน หรือว่าตัวคุณเองนะคะ อยากที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในลักษณะของการเปลี่ยนแบบปุบปับฉับพลัน หรือว่าอารมณ์ของคุณอาจจะไม่นิ่งก็ได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่สถานการณ์โดยภาพรวมถือว่าใช้ได้นะคะ แต่สิ่งที่อยากจะเตือนหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ส่วนใหญ่มันจะมาจากภายในตัวตนของคุณเองนะคะ ซึ่ง สิ่งแวดล้อมหรือว่าสถานการณ์ต่างๆ ถือว่า มีแต่เรื่องที่น่ายินดีเข้ามานะ ทีนี้มาดูในเรื่องของการงานกันก่อนนะคะว่าการงานของคุณจะเป็นอย่างไรนะ ในส่วนของการงานนะคะ บางท่านอาจจะเกิดความหงุดหงิดนะ อยากจะเปลี่ยนอะไรบางอย่างในลักษณะที่เปลี่ยนแบบสิ้นเชิงไปเลยได้ไหมนะคะ เปลี่ยนไปจากเดิมจากหน้ามือเป็นหลังมือ หรืออาจจะอยากเปลี่ยนไปในลักษณะที่ ไม่เหลือเขาเดิมไม่เหมือนเดิมเลยนะคะ หรืออาจจะเป็น จากความรู้สึกของคุณเองนะคะ ถ้าหากว่าในช่วงนี้ถ้าคุณใช้อารมณ์เหนือเหตุผลก็อาจจะทำให้ชีวิตของคุณจากที่เคยดีนะคะ มันอาจจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามเลยก็ได้ ในช่วงเดือนนี้นะคะ อยากให้คุณใช้ในเรื่องของเหตุผลหลักการและความถูกต้องนะคะ ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ได้ และก่อนหน้านี้นะคะ การงานของคุณเรียกว่าดีสุดๆ ปังสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่ที่ ที่เรียกว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆในสำรับนะคะ คุณอาจจะเคยได้รับความช่วยเหลือมาก่อนก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นที่ได้รับโอกาสจากกัลยาณมิตรผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่เล็งเห็นในความสามารถของคุณที่มีความเมตตากับคุณนะคะ ได้ให้โอกาสได้มอบเงินได้มอบมรดก หรือว่ามอบความรับผิดชอบใหม่ๆ หรือมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้กับคุณนั่นเอง หลายท่านในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณอาจจะได้กลับไปทำงานเก่าๆ หรืออาจจะมีเกณฑ์ได้ไปแก้ไขงานเก่าๆ ที่อาจจะเคยเกิดความผิดพลาดหรือว่าเสียหาย แล้วยังทำไม่สำเร็จนะคะ ไปแก้ไขให้ดีขึ้น หรือตัวคุณเองอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปทำอะไรในลักษณะเดิม เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ และ หลายท่านที่ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ ไอ ที อยากจะบอกเลยนะคะว่าในเดือนนี้ เ, เรียกว่าผลลัพธ์ผลกำไรหรือว่าผลงานทางด้านการทำงานของคุณจะปังมากๆ ถ้าหากว่าคุณทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการสื่อสารออนไลน์อินเทอร์เน็ตอะไรแบบนี้นะคะ กิจการของคุณนะมีโอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้าเป็นที่รู้จักในวงการมากๆนะและตัวคุณเองก็ยังมีโอกาสที่จะได้รับชื่อเสียงนะคะมีชีวิตที่สบายขึ้นอาจจะเป็นเอ่อเรียกว่าเป็นผู้นำเป็นผู้บริหารหรือว่ามีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะทำให้คุณอยู่ในจุดที่ทำงานง่ายขึ้นสบายมากขึ้นอาจจะเป็นคนที่อยู่เขาเรียกว่าอาจจะเป็นคนที่วางแผนในหน่วยงานหรือว่าในองค์กรนั้นนะคะอาจจะไม่ต้องลงมือทำงานเองก็ได้นะคะเรียกว่าเป็นจุดที่ดีมากๆสำหรับในเรื่องของการทำงานรวมไปถึงการทำงานนะคะตัวคุณเองอาจจะมีการไปเทรนไปให้คำปรึกษาแนะนำหรืออาจจะมีคนมาขอคำแนะนำปรึกษาจากคุณก็ได้ด้วยการที่คุณอยู่ในวงการมาอย่างยาวนานนะคะมีประสบการณ์มีความเชี่ยวชาญในสายงานในหน่วยงานหรือว่าในธุรกิจนั้นๆเป็นอย่างดีนะคะในช่วงเดือนนี้คุณจึงมีโอกาสที่จะ ให้คำปรึกษาหรือว่าให้โอกาสกับคนอื่น ได้เป็นอย่างดีจากความสามารถและประสบการณ์ของคุณนั่นเองนะ ในส่วนของการเงินนะคะการเงินของคุณนะอยากให้ระมัดระวังนะคะอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการ เสียหรือว่าจ่ายไปกับในเรื่องของความอารมณ์ร้อนความใจร้อนหรือว่าการซื้อของในลักษณะที่เรียกว่า ซื้อของตามใจตัวเองมากไปหรืออาจจะเสียเงินไปกับการซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมที่อยู่อาศัยรถ รถยนต์พาหนะอะไรแบบนี้นะคะเกิดชำรุดเสียหายอาจจะมีการจับจ่ายใช้เงินไปกับเรื่องพวกนี้หรือไม่อย่างนั้นนะคะก็อยากให้คุณระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพอุบัติเหตุที่อาจจะต้องมีการใช้เงินใช้จ่ายเงินตรงนี้ออกไปนะ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะมีแค่เรื่องของรายจ่ายนะคะรายรับของคุณก็มีเข้ามาดีเช่นเดียวกันนะอย่างที่เกริ่นไปแล้วในช่วงแรกนะคะในส่วนของการงานที่บอกว่าการเงินของคุณถ้าหากว่าคุณทำงานที่เกี่ยวกับออนไลน์ ไอ ที หรือว่าการทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างภาษาการนำเข้าส่งออกอะไรแบบนี้นะคะการเงินของคุณจะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งทางนะเรียกว่าการเงินของคุณในเดือนนี้นะรวมไปถึงการงานด้วยนะจะปังมากๆอ๋อแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะคะในส่วนของการงานหรือบอกไปนะในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่อาจจะมีหุ้นส่วนเกิดขึ้นหรือมีการขยับขยายสาขาหรือมีการเพิ่ม ผลิตภัณฑ์ในสายงานของคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ และในส่วนของการเงินเองนะนอกจากจะได้มาจากออนไลน์ ไอ ที แล้วนะคุณยังมีเกณฑ์ที่ อาจจะเสียเงินไปกับการเดินทางด้วยก็ได้นะคะอาจจะเป็นการเดินทางไกล ไกลจากถิ่นที่คุณอยู่ปัจจุบันนี้ มากสักหน่อยหรืออาจจะมีการเดินทางไปต่างประเทศก็ได้นะคะ โดยรวมๆแล้วนะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนนะ จริงๆแล้วในเดือนนี้นะการงานการเงินของคุณคือดีมากปังมากนะคะทั้งการงานการเงินการได้รับโอกาสการได้รับโอกาสดีๆการได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์นะแล้วก็ มิตรภาพในสายงานกับเพื่อนฝูงหรือว่าคนเก่าๆจะกลับมานะคะเรียกว่าเดือนนี้ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงมากนะคะสิ่งเดียวที่อยากจะเตือนก็คือความใจร้อนความหัวร้อนความหุนหันพลันแล่นบางครั้งการทำอะไรที่อาจจะขาดสติยั้งคิดนะคะ ก็อาจจะนำมาซึ่งความเสียหายจากที่อาจารย์ได้ ทำนายจากหน้าไพ่นะคะอาจจะเป็นไปในลักษณะตรงกันข้ามก็ได้ถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตด้วยความประมาทนั่นเองนะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์จากทางช่องนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ